นี่ครับกล้องบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอลำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เขาเขาจะแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ยิ้มเขียวนะ มาแล้วบ้าน ลูกอีตู นะครับ <coughs> ลูกอีตูนะครับ ผัวเสียรักนะครับ ผัวผัวเสียรักไอ้รัก นะครับ กลุ่มแก๊ง v2k เนาะ นี่แบม อีแพมหมู่นี้นะครับ เนาะ กลุ่ม v2k เคลียร์เงาเขาเจ้าอยู่แล้วครับ เป็น รับจ้าง v2k ได้บ่ นะครับ หาคนเป็นอาชีพทำลายคน เป็นอาชีพนะครับฟังเสียงครับผม ผมถึงคาหอยาวได้บ่ นะครับ เป็นสายตำรวจข้าราชการเนี่ย ครับ นี่อยู่เฮียนเมแดงนี่ ครับเฮียนอีแปมอีแต๋วนี่ อันอันหมาตำรวจนี่ อ้างว่าเป็นปสปสาไม่ผิดปส เมียงติ พอดัดแปลงคือสัญญาณอยู่นี่นะครับบ้านหนองแวง มาพวกข้าวอ้างนายกนายก นะครับ บัวเงินอำเภอลำพองจังหวัดขอนแก่นนี่บ้านหนองแวงนะครับ มันเจริญดอกนะครับ ขาคนมาเล่นเส้นใหญ่แฮงของพลเปรมอยู่ไกลตำรวจวางในยัดเยียดข้อหาบ่แม่นนะครับ คำว่า v2k เป็นพิษเป็นภัยนะครับ เหยียบพื้นแผ่นดินมันก็ผิดกฎหมายแล้วนำข้าราชการนำออกมาให้ประชาชนมาใช้ฆ่ากันมันผิดกฎหมาย นะครับโทษถึงประหารเนาะ ฝากนำนะครับส่ำนี้ละไม่เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวผมโพสต์อีกเดี๋ยวมาเรื่อยๆอยู่ตอนนี้อยู่ขุมเทิงหมู่สี่ครับ ครับอยู่เรือนยายเปาะ แม่นบ่ได้เรือนยายเปาะเรือนแปมแต๋วเรือนยายแดง เรื่องของป้าเตี้ยชลธิชาศรีเชียงสาเนี่ย ลูกชื่อเก็บเนี่ย นะครับฝากนำแหน่